สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเตือนภัยรูปแบบใหม่นะครับ เพิ่งจะเจอกับตัวมาสดๆร้อนๆครับ เรื่องก็มีว่าผมได้ประกาศขายคอนโดทางเว็บไซต์ทางทางเพจ ก็มีคนสนใจโทรเข้ามานะครับ คุณชายน้อยหรือเปล่า พอดีผม เห็นประกาศขายคอนโดก็เลยอยากจะซื้อ ผมจะซื้อเงินสด พอดีเพิ่งจะขายบ้านได้กำไรมา แสนนึง ผมจะอยู่เองจะอยู่เลยนะครับ เพราะว่าคนซื้อบ้านเขาได้ ขนของเข้ามาแล้ว ผมก็เลยต้องขนของออกมา แล้วก็มาหา ซื้อคอนโดอยู่ เขาก็บอกมาประมาณนี้ ผมก็เลยบอกว่า <coughs> คอนโดของผมยังติดสัญญาเช่าอยู่ คนที่โทรมาก็เลยบอกว่า ผมจะขอเข้าไปดูคอนโดเลยได้ไหม ถ้าถูกใจผมจะซื้อเลย เพราะผมต้อง อ่า ขนของเข้าไปอยู่เลย อะไรประมาณนี้ <laughs> ผมก็บอกไม่ได้ เพราะว่าผมจะ อ่ายังติดสัญญาเช่าอยู่ มันบอกขอดูคอนโดก่อนก็ได้ครับ เขาก็บอกอย่างเงี้ย โอเค ถ้าจะดูผมจะประสานงานให้ ผมก็เลยวางสายแล้วก็โทรไปหา น้องที่เช่าคอนโดอยู่ โทรไปน้องเขาก็บอกว่า จะเลิกเรียนตอนสี่โมงเย็น ประมาณนี้ อ่ะโอเค ถ้าเลิกเรียนสี่โมงเย็นก็ค่อยนัดเขาตอนห้าโมงเย็นก็ได้มั้งอะไรน้องเขาก็โอเคก็ได้ค่ะน้องเขาบอกมาประมาณนี้ จากนั้นเราก็เลย โทรไป คนที่จะซื้อเขาก็บอก ผมยังต่อแถวจะซื้อ มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดอยู่เลยครับ ซื้อได้ถูกมากเลยครับ อะไรประมาณนี้ <laughs> ผมก็ไม่ได้สนใจเนาะ เพราะจะขายโฟกัสขายคอนโดอย่างเดียว ไม่ได้สนใจตรงมือถือราคาถูกอะไรทั้งสิ้น บอกจะเข้าไปดูใช่ไหม ถ้าจะเข้าไปดูก็ น้องเขาเลิกเรียนสี่โมงก็ถึงห้องห้าโมงก็น่าจะไปดูได้นะ เขาก็บอกว่า น้องเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผมก็บอกไปน้องเป็นผู้หญิง เป็นนักศึกษา อะไรประมาณนี้อยู่คนเดียว เขาก็เลยบอกถ้าน้องเขาอยู่คนเดียว อยากจะให้พี่ หาเพื่อนหรือให้ให้เขาหาเพื่อนมาอยู่ด้วย ก็ได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยโอเค เดี๋ยวผมจะ โทรหาเพื่อน เพราะมีเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่นั่น ผมก็วางสายเขา แล้วก็โทรหาเพื่อน ถามเพื่อนว่า ผมก็โทรไปหาเพื่อน เพื่อนบอกว่าวันนี้เลิกงาน สองทุ่ม แต่ ถ้ากลับได้เร็วที่สุดก็หนึ่งทุ่ม โอเค ผมก็เลย โทรกลับไปหาเขาอีกรอบนึง ครับบอก เนี่ยผมยังต่อแถวยังไม่ ไม่ไปไหนเลยยังอยู่ที่ห้างอยู่ใกล้ๆนี่แหละพอดีมาซื้อ มือถือได้ถูกมากเลยพี่เหมือนเหมือนจะพยายามเรียกร้องความสนใจว่าเออละมือถือรุ่นนี้มันได้แค่นี้มันถูกมากเลยนะอะไรเงี้ย เราสนใจหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้สนใจตรงนี้ผมโฟกัสเรื่องการขายคอนโดอย่างเดียวผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ถามไม่ได้อะไรทั้งสิ้นผมก็บอกว่าเพื่อนผมอะเลิกงานสองทุ่มนะจะเข้าไปดูก็ประมาณสองทุ่มเพื่อนผมถึงบ้านแล้ว <coughs> ก็บอกอู้งั้นไม่ทันแน่เลยเพราะว่าผมยัง ต้องซื้อมือถืออะไรเดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวจะไม่ได้กับเขาอะไรเงี้ย งั้นผมจะขอไปดู กับน้อง สองคนได้ไหมแต่ว่า อ่า ก็โทรวิดีโอคอลคุยกันละกันนะอย่างนี้ผมก็โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ก็เลย วางสายไปแล้วก็ พอถึงห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นเขาก็บอกว่าผมมาถึงที่คอนโดแล้วนะครับ แต่เข้าไปข้างในไม่ได้เพราะว่าระบบความปลอดภัยของคอนโดเขาก็จะต้องมีคีย์การ์ดในการเข้าประตูเข้าไปแต่ละชั้นแต่ละห้องนะเขาก็จะมีเป็นเป็นคีย์การ์ด คนภายนอกไม่สามารถเข้าไปได้ ผมก็เลยต้อง <coughs> ประสานงานกับน้อง ที่ น้องที่เช่าอยู่เขาก็ ลงมารับลงมารับเขาก็จะวิดีโอคอล ก็คุยกัน ปกติตอนที่วิดีโอคอลเขาก็จะเปิดห้องไว้นะครับเวลา เปิดห้องไว้แล้วก็ให้คนที่จะซื้อเข้าไปดูว่ามีอะไรชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็ บอกกันมาอะไรประมาณนี้ เขาก็โอ้ <laughs> ก็บอกว่าผมถูกใจห้องมากเลยแต่งได้สวยงามมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องก็ อ่า น้องเขาก็เรียนมหาลัยมีชื่อเสียงนะครับก็ไม่ธรรมดา ก็ผมก็จะให้น้องเขาอยู่ไปเลย <laughs> อยู่ไปเลยจนครบสัญญาหรือว่าน้องจะอยู่จนอ่าแล้วแต่น้องเขาจะออกเมื่อไหร่เพราะผมก็ซื้อเก็งกำไรอ้าว <laughs> นี่เริ่มแปลกแล้วนะผม เพราะว่าตอนแรกบอกว่าจะซื้อแล้วก็ต้องรีบเข้ามาย้ายเข้ามาอยู่เองแล้วตอนนี้บอกว่า จะซื้อแล้วก็จะให้น้องเขาอยู่อะไรประมาณนี้ บอก เอ่อ ผมเดี๋ยวผมจะรีโนเวทให้ใหม่หมดเลยก็เดี๋ยวจะติดกระจกกระจกทำอะไรให้ใหม่ทำพื้นทำอะไรของเขาเนาะเขาก็พูดไปเรื่อยต่างๆนานาของเขาเขาก็อยากจะได้เราก็อยากจะขายอยู่แล้ว หลังจากนั้น เขาก็ถามผมว่าพี่เคยขายคอนโดไหม ทางผมก็ไม่เคยเนาะไม่มีประสบการณ์ในการขายคอนโด <coughs> ผมก็บอกโอเคก็นัดขายเลย ก็เลยนัดนัดขายเลยก็ได้ เพราะว่าอ่าโฉนงโฉนดหรืออะไรเงี้ยพอผมซื้อคอนโดมาก็เงินสด บอกพี่อ่าแต่ผมก็ไม่เคยมีผมไม่เคยมีประสบการณ์ในการขายคอนโด แต่ก็บอกว่ามีประสบการณ์ในการขายบ้านมา เราก็ไปที่ดินเลยนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ ก็ไปนัดโอนไปอะไรกันที่ดินเลยอ่าเขาก็บอก เขาเหมือนกับเชี่ยวชาญด้านนี้มาก เขาบอกว่า มันไม่ได้นะพี่มันต้องมีใบปลอดหนี้ใบอะไรจากนิติอะไรด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้ ผมก็พี่ลองโทรหา นิติดูก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะรอ <laughs> โอเค ผมก็ก็เลยวางสายเขาแล้วก็โทรไปที่นิติ จะขายคอนโดนะ จะต้องทำยังไง เขาก็บอก อ๋อ ถ้ามีมีไลน์นิติอยู่ใช่ไหม ก็ให้กดหนึ่งมานะ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดมาให้ เขาก็ส่งรายละเอียดว่าจะต้องมีอะไรบ้างเนาะในการซื้อขายคอนโด โอเค เราก็ได้ข้อมูลมา แล้วก็โทรกลับไปหาคนที่จะซื้อ ระหว่างนั้นเขาก็คุยอยู่กับ น้องที่ที่ น้องผู้เช่าเนาะเขาก็นั่งคุยอะไร ผมก็ไม่รู้แหละตอนนั้น ก็ ผมก็โทรไปคุยกับเขา เขาบอกโอเคครับ ผมยังไงผมก็ตกลงซื้ออยู่แล้ว รายละเอียดส่วนรายละเอียดต่างๆ ที่ ผมไม่บอกเพราะว่าผมก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้พี่คุยกับนิติให้มันชัดเจน เพราะว่าผม บอกไปกลัวพี่จะไม่เชื่ออะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ เขาบอกเออก็มี เขาเหมือนกับมีเหตุผลมีหลักการมีอะไรของเขาในการจะซื้อจะขายอะไรประมาณนี้ เขาก็บอกว่าพี่ตกลงขายในราคาตามที่โพสต์ไว้เนาะ ส่วนค่า ค่าใช้จ่ายในการโอนในค่าธรรมเนียมค่าอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะออกให้หมดเลย ผมจะออกให้ทั้งทุกอย่าง พี่ก็ไปเสียภาษีอะไรของพี่เองละกันก็พอแค่นั้น แล้วก็ วันที่จะเราก็เลยตกลงกันว่า งั้นเดี๋ยวเป็นวันอาทิตย์ จะนัดไปทำเอกสารเนาะต้องเพราะว่ามันต้องใช้เอกสารบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอะไรต่างๆ ในการไปทำเอกสารกับทาง นิติบอกว่างั้นวันอาทิตย์เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันเนาะ อ่าเขาก็ถามมาบอกว่า ค่า มัดจำ วันในวันที่เราจะมาทำสัญญาจะให้รับเป็นเงินสดหรือว่าเป็นเงินโอนหรือว่าจะเป็นเช็คเป็นแคชเชียร์เช็คอะไร แจ้งผมได้ตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะได้เตรียมการให้ มัดจำแสนนึงก็ได้อะไรประมาณนี้เขาก็ เอ่ยมาเองนะครับผมว่ามัดจำแสนนึงละกันแล้วก็วันที่ไปทำเรื่องที่โอนที่ที่ดินก็จะจ่ายอีกที่เหลือส่วนที่เหลือทั้งหมดนี่เขาก็บอกมาประมาณนี้ แล้วก็โอเคเขาก็โอเคครับผมงั้นก็ตามนี้ผมไม่อยากรบกวนน้อง <laughs> เขาบอกรบกวนน้องนานเกินไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะได้กลับละผมก็โอเคเขาเขาบอกว่าเขาจะกลับแล้วเราก็วางสายจนกระทั่งผ่านไปประมาณ สามทุ่ม ครึ่งเกือบสี่ทุ่มเนาะเกือบสี่ทุ่มน้องเขาก็โทรมา น้องเขาไลน์มาน้องที่น้องคนที่เช่าคอนโดครับเขาก็ไลน์มาหาผมว่า อ่าพี่หนูขอเบอร์คนที่จะซื้อคอนโดของพี่ได้ไหม แล้วพี่ขายคอนโดให้เขาไปหรือยังเราก็แปลกใจเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆน้องมันมาขอเบอร์อะไรประมาณนี้นะ เราก็ถามไปว่าเป็นอะไรยังไงน้องเขาก็บอกว่า โอเคงั้นเดี๋ยวถึงห้องเดี๋ยวหนูจะโทรมาหานะหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเราก็ รอ พอผ่านไปสักพักนึง น้องเขาก็น่าจะถึงห้องเขาก็โทรมาเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า พี่พี่ได้เบอร์ของ อ่าผู้ชายที่จะซื้อคอนโดเนี่ยมาจากไหน แล้วเขามายังไงอะไรเงี้ยเขาบอก อืมพี่ก็ประกาศขายทางเว็บไซต์อะไรเขาก็โทรมาปกตินะอะไรประมาณนี้ก็ ยังไม่ได้ขายเพียงแค่ว่าตกลงว่าจะซื้อแล้วก็จะไปทำสัญญากันภายวันอาทิตย์ที่จะถึงนี่แหละพอนิติโทรไปคุยกับนิติแล้วเขา วันอาทิตย์เขาก็ยังทำการ สามารถยื่นเอกสารอะไรได้อยู่อะไรเงี้ย น้องก็บอกว่าหนูขอเบอร์หน่อยเพราะว่า เพราะว่าหนู ซื้อโทรศัพท์กับเขาแต่ว่าไม่ได้เงินยังไม่ได้โทรศัพท์เลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้ <laughs> เราบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวขอโทรไปก่อนนะก็เลยโทรโทรกลับไปที่เบอร์ที่โทรมานะก็แสดงไม่สามารถติดต่อได้แล้วก็เลยมาถามน้องว่าน้องให้เงินเขาไปเท่าไหร่ อะไรยังไง ทำไมถึงให้ไปได้ แล้วอะไรประมาณนี้น้องเขาก็เล่า พี่เขาแบบว่าพูดนู่นนี่นั่นอ้อมอ่าเหมือน เหมือนกับว่า เขาจะให้หนูอยู่ห้องอ่าอะไรนะ จนทำสัญญงสัญญาอะไรใหม่ก็แล้วแต่แหละแล้วก็ จารีโนวงโนเวทห้องแล้วก็เหมือนกับไม่เปิดโอกาสให้หนูพูดอะไรเลยแล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้หนูได้เล่นโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะพูดอะไรไปเรื่อยนะแล้วก็ที่ที่สำคัญก็เหมือนกับว่า เขา มีรายได้จากการขาย โทรศัพท์เนาะตอนนี้เขาก็ มีเงินมีทอง ที่จะมาซื้อคอนโดคอนโดอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า โทรศัพท์ที่เขารุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาก็ซื้อได้ในราคาที่ เขาจองคิวได้ หมื่นเก้า เขาบอกมานะเขาก็บอกว่า ผมก็เลยถามน้องเขาไปตรงๆน้องเอาเงินให้เขาไปยังไงโอนเงินมีหลักฐานอะไรไหมบอกพี่เขาไม่ได้เอา <coughs> ให้ให้ไปกดเงินสดแล้วก็เอาเงินสดให้เขาไป แล้วก็พาไปนั่งกิน ไอศครีมอยู่ที่ห้าง หลังจากนั้นพอกินไอศครีมเสร็จเขาก็ เขาก็ <coughs> บอกเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์เดี๋ยวรอรับโทรศัพท์นะแป๊บเดียว เขาก็หายไปเลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย ประมาณนี้ครับผมเราก็บอกว่าไม่ใช่แล้วตอนนี้ ต้องไปแจ้งความแล้ว ต้องไปแจ้งความ <coughs> ก็แนะนำให้น้องเขาไปแจ้งความคืนนั้นเลยนะผมในภายในตอนกลางคืนเลยก็ไป แจ้งความอะไรมา แล้วก็บอกให้ไปขอ กล้องวงจรปิดกับนิติแล้วก็เอาไปขอกล้องวงจรปิดกับทางห้างเนาะ ก็แปลกใจตรงเราก็แปลกใจสองเอ๊ะสามเอ๊ะแต่ว่าก็ไม่ได้เอะใจ <laughs> แรกก็คือเขาบอกว่าเขาจะซื้อคอนโดเงินสดแล้วก็ จะอยู่เองนะครับ จะอยู่เองแล้วก็อันที่สองนี่ทำไมเขาเวลาเราโทรไปหาเขาแต่ละรอบนี่เขาเหมือนต้องการจะชวนว่าเขา กำลังซื้อโทรศัพท์ในราคาถูกเหมือนอยากให้เราเรียกร้องความสนใจว่า เป็นเครื่องใหม่เนาะระบบ ไอ โอ เอส ตัวเนี้ย ใหม่ล่าสุดน่ะทำไมเขาซื้อได้แค่ราคานี้อะไรเงี้ยคือเขาก็พยายาม พูดกับผมตั้งแต่แต่หลายรอบแล้วแหละเรื่องโทรศัพท์แต่เราก็ไม่ได้ ไม่ได้สนใจแล้วก็อันที่สาม อันที่สาม ก็ อ่าพอพอมาถึงถึงห้องแล้วบอกว่าน้องติดสัญญาเช่าอะไรอยู่คือเขาบอกว่า เขาจะซื้อ เพื่อเก็งกำไร <laughs> เพื่อเก็งกำไรเนาะคือจะให้น้องอยู่ยาวไปเลยเขาบอกอย่างเงี้ยให้น้องอยู่ยาวไปเลยอยู่ยาวจนอยากจะออกเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยคือเขาจะ แล้วก็ นี่นะครับผมก็สามสี่ข้อที่สำคัญคือน้องก็บอกว่า คุยไม่ยอมออกจากห้องสักทีจนตกตัดสินใจซื้อด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับเขาก็โน้มน้าวไปเรื่อยครับผมพูดโน้มน้าวไปเรื่อย ก็ฝากเตือนกันไว้นะครับฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับคน ขายคนซื้อคนเช่าละกันนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ ภัยก็มาในรูปแบบต่างๆ แต่ที่สำคัญพอเขาได้ตังค์เราไปเขาก็จะเงียบหายปิด มือถือไม่สามารถติดต่อได้นั่นแหละครับ คือกว่าเราจะรู้เขาก็หนีไปแล้วแล้วก็ ก็ต้องไปดำเนินคดีเนาะแล้วก็ไม่รู้จะตามได้หรือเปล่าไงก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ